แต่วันนี้ผมจะพามาดูท่อทรงเดิมของเจม นี่เจมเลสซิ่ง เฮ้ยทำไมมีควันออกเลยวะ ลูกหลวมแล้วนะไอหมูแดงเราลูกหลวมแล้วเดี๋ยวต้องทำใหม่
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะจ๊ะ จุกรู
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองและก็วีรบุรุษนักบิดเงินเงินทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel เช่นเคยนะทุกคนก็คือวันนี้นะครับผมผมได้ท่อมาอีกแล้วทุกคนอ่าเป็นท่อทรงเดิมลูกห้าสิบเจ็ดมิลก็คือผมจะทำ หมูแดง แอล อี ดี เป็นห้าสิบเจ็ดชักเดิมแต่ก็หลายๆคนก็ขอมาพี่ทำเป็นทรงเชงเถอะทำอะไรเถอะอ่ะห้าสิบเจ็ดชักเดิมแต่ arm ย่นก็ได้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน arm ใหม่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวมารอชมกันว่าจะเป็นทรงยังไงนะครับผมแต่ที่แรกก็มีหลายๆน้องๆหลายๆคนขอมาว่าพี่ห้าหกเถอะเออพี่ห้าสามเถอะคือผมจะบอกเนี่ยถ้าผมทำท่อล่างใหม่ปุ๊บคือเราไม่ได้ทำชักอ่ะเราจะทำลูกเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวรอชมกันแต่วันนี้ผมจะพามาดูท่อทรงเดิมของเจม นี่เจมเลสซิ่งนะครับผมของน้องเจมเราเหมือนเดิมนะครับผมนี่เป็นท่อทรงเดิมนะครับปกติ อ่าบางคนอาจจะคิดว่าท่อเจมเนี่ยมีแต่ท่อทรงเชงหรือเปล่าท่อทรงเดิมก็มีผ่าหมกก็มีนะครับผมสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันเลยนะครับผมนี่อันนี้เป็นท่อทรงเดิมนะ นี่ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังเสียงกันโดยใส่หมูแดงเพราะว่ามันเป็นของหมูแดงไงผมสั่งมาให้น้องหมูแดงนะครับผม นี่ นี่ครับผมคอท่อก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมมาดู นี่คอท่อเขาเรียกว่าคอไล่หรือเปล่าคอจะสวยๆอย่างนี้เลยนี่มันจะไล่ออกมาอย่างนี้อันนี้เป็นคอห้าเจ็ดนะแต่ตรงนี้อาจจะเป็นคอยี่สิบแปดแล้วตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบว่าบ้องๆออกมาเป็นคอไล่อะเออก็เดี๋ยววันนี้ลองใส่แล้วเทสให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูปลายท่อกันว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้ผมเอามีดมาด้วยคือรอบที่แล้วมันแพ็คมาผมดีเกินผมเอามือนั่งแกะโอ้มือเป็นแผลเลยรอบนี้ก็เลยหามีดมาเตรียมพ่อไว้นะครับผมก็ใครสนใจก็สามารถ ทักสั่งทักไปสั่งได้นะครับผมเออแต่มันต้องรอนิดนึงนะทุกคนก็คือ บางคนสั่งอย่างเงี้ยเรามาเร่งเนี่ยคือทุกคนเข้าใจไหมว่ามันของมันต้องรอคือเขาไม่ได้ทำให้แค่คุณคนเดียวอ่ะทุกคนนั่นแหละนะครับผมก็รู้จักรอกันเด้งนิดนึงมันก็อาจจะนานเด้งแหละไม่มีใครได้อย่างใจดอกเออถ้าอยากได้เร็วๆก็ลองไปหาซื้อร้านที่ว่าเขาซื้อมาไว้แล้วนะครับโอ้โหทุกคนดูสิอันนี้เป็นป้ายสีน้ำเงินนะอันนี้ผมสั่งป้ายสีน้ำเงินมาก็ใครอยากได้ดังใจก็ไปสั่งร้านที่ว่าเขาซื้อไว้น่ะเออแบบอันนั้นอาจจะได้เร็วแบบว่าเขาซื้อแบบเขาลอดไว้หลายเนาะอามเนาะเอออันนั้นอาจจะได้เร็วนะเสียงกันเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมอ่ะต้องไป test เหมือนเดิมอ่ะถ้าไม่ test จะรู้ไหมว่าท่อมันดังยังไงไงเออแต่ก็ไม่ค่อยจะอยาก test หรอกอู้แม่คอใหญ่เกินว่ะ โหห้าเจ็ดเนาะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ห้าเจ็ดนะเดี๋ยวเรามาฟังตอนมาใส่ลูกน้อยว่าเสียงมันจะดังยังไงนะครับผมแต่ว่าผมว่ามันก็ต้องลั่นแหละแต่ท่อรองเจมวิ่งดีนะอันนี้ผมไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะผมลองใส่ร้อยยี่สิบห้าบางลมผมอะที่ผมใส่ตอนนั้นอะคือจากที่รถมันวิ่งได้ร้อยสามสิบใช่ไหมพอใส่ท่อเจมไปเพิ่มมาอีกหกจีอะเพิ่มเยอะนะคือเหมือนท่อมัน มันโล่งขึ้นอะเออแล้วปลายมันเดินนะครับผม แต่ว่าถ้ามันอั้นหลายก็ไม่ดีทุกคนมันทำให้ท่อแบบรอดเออนะแต่ว่าท่อเนี่ยยึดพักเท้าได้แต่ที่ผมไม่ได้ใส่พักเท้าเพราะอะไรรู้ไหมช่างแม็กมันขันน็อตพักเท้าผมขาดมาดูอามาดูนี่ นี่มันเอาบล็อกยิงน็อตพักเท้าผมขาดผมก็เลยต้องใส่ตัวนี้นะครับผมเออก็เลยใส่ตัวนี้ให้ทุกคนดูแต่ใครจะไปใส่แบบนี้ก็ได้นะครับมันก็เท่อีกแบบนึงนะมันก็จะแบบ เหมือนทรงไล่เบาอ่ะเออปลายปลายแม่งโคตรสวยดูดิ นี่เขาเชื่อมมันนี่มาด้วยตรงปลายเออมันไม่เหมือนใครนะครับผม ไม่เหมือนใครเลยแหละผมบอกแค่นี้แหละมันเป็นยึดพักเท้าไงทุกคนเดี๋ยวเราต้องขันตัวนี้ออกเพื่อที่จะให้มันนี่เบื่อช่างแม่งจริงเลยแม่งขันของผมขาดไป แต่ว่าเรามีอันนี้ป่ะ อันนี้มันใส่ได้ไหมวะตะเลือดอีกเลย
ลองใส่กับตัวบนดู
ฮะ
ได้อยู่มั้งอะ อันเก่า
อันไหนอันนี้นะ อัน
อันที่เราใส่อยู่แล้ว
อันตัวบนนะแต่ว่ามันต้องไอ้คลายตัวนี้ออกเนาะมันถึงจะใส่ได้เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน
อืม
มันไอ้เขาเรียกว่าอะไรมันสูงโหด ไอ้นี่เองแม่งเอาอันนี้พันไปนานเกินว่ะมันเลยเป็นตุ่มๆอามดูใกล้ดิเออมันเป็นตุ่มๆนะทุกคนก็พามาดูคอท่อไล่มาไล่มาเออเป็นไง คอแม่งอย่างสวยคือเขาไล่ออกมาแบบ สวยอะทุกคนมันเป็นท่อสางนะทุกคนเออที่จริงอะถ้าใส่พักเท้ามันจะสวยกว่านี้คือถ้าเราแบบมีพักเท้าใส่พักเท้าแบบต้องรุ่นเลยคือโคตรสวยผมบอกแค่นี้แหละก็คือสำหรับรถที่ว่าทรงตลอที่ไม่ชอบแบบท่ออ่าทรงเชงเนาะก็คือแบบอยากใส่พักเท้าไว้ให้สาวๆช่อนซ่อนเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไงอันนี้ขนาด ลูกห้าสามไม่ใช่อันนี้รถผมลูกห้าสามนะลูกหลวมเลยซ้ำเออ โอ้
โคตรลั่น
ดังโพดว่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันในป่าก่อนเนาะตอนนี้มันในหมู่บ้านเนาะเออมันดังเกินนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราตัดไปในป่ากันไปโอเคทุกคนเราก็ตัดมาอยู่ที่ในป่านะครับผมก็คือเมื่อกี้ในหมู่บ้านเนาะมันเบิ้ลไม่ได้เนาะแบบเสียงมันจะดังโพดนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเบิ้ลดู แต่ผมว่าแม่งลั่นเหมือนท่อเชงเลยนะขนาดนี้ลูกห้าสามนะถ้าลูกถ้าลูกตรงท่อมันจะดังกว่านี้ทุกคน ตามไปฟังหลังๆเออ เฮ้ยทำไมมีควันออกด้วยวะ ลูกหลวมแล้วนะไอหมูแดงเราลูกหลวมแล้วเดี๋ยวต้องทำใหม่ทุกคน ควันออกอะไรเนี่ย เดี๋ยวฟังจะรอบตัดกัน เฮ้ย รู้สึกว่าควันแม่งออกเยอะเกินปกติแล้วนะเว้ย
ห้าสามควันไหล
สามควันไหลพี่ว่ามันต้องทำใหม่แล้วว่ะ แต่ว่าเสียงมันก็ดังนุ่มอยู่นะ
ได้อยู่
มันก็ คือ จะบอกยังไงล่ะถ้า ถ้าเปรียบเทียบกับท่อแบบอันนั้นอ่ะคือมันก็ดังอ่ะดังดังไหมดังดังแสบเลยอ่ะแต่ว่าสำหรับผมนะผมชอบเสียงเนี่ยคือเสียงมันห้าวห้าวเลยเนาะเราต้องเทสออกตัวไหมเสียงแม่งห้าวดีว่ะก็
ถ้าลูกโตกว่านี้นะ
เออถ้าลูกโตแบบอันนี้ลูกน้อยถ้าลูกโตมันจะปั๊ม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  นี่มึงดูรอยยางไม่มีใครดอกมีแต่กูทั้งนั้นเลยดิ ลองซับดิ เฮ้ยแต่มันออกง่ายป่ะ ทำไมคันนี้ออกง่ายจังวะ ยางอ่อนไหมวะ เฮ้ยไอ้ยาไม่ไม่ใช่แล้วเนี่ยตาได้เสียงควันไหลไอ้เหี้ย
ลูกล้อมแล้ว
เออ
ล้อมจัดอ่ะ
ยางไม่อ่อนว่ะ เที่ยวอ่ะโค้งแม่งได้ดูดิ คือถ้าใส่ฟักข้าวนี่สวยเลยเนาะ คือแบบ ขาดฟักข้าวอ่ะ แล้วไปหาช่างแม็กจัดฟักข้าวให้ ไปเก็บมาเนี่ย โอ้ มึงดูควันไหวอ่ะ ไม่ใช่แล้วงี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเอาสายควันไปดิ
วันนี้
เฮ้ยหรือว่าเป็นกับมันนี่ไว้ไม่ใส่สเตอร์สี่สิบห้า
แล้วมันเครื่องมันร้อนเลย
ไม่ไม่ไม่ไอ้เหี้ยจะหงายเลย จะหงายเลยจะหงายเลย สงสัยต้องได้ทำใหม่เลยเนี่ยดู ฮะ
<laughs>
อะไรปะ
พอท่อไหม
ไม่เด้ ท่อใหม่เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ท่อใหม่เป็นอย่างนี้แหละมันจะร้อนไงโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผมควรมันใหม่ยายเกียหรือว่ามันหรือว่ารถเองลูกหลวมมาอาม
รวมแหละ
<laughs> กันที่แม่งทำตั้งนานแล้วนะโอเคครับผมก็ประมาณนั้นก็ลองคอมเมนต์มาอยากให้ผมทำเป็นทรงไหนทุกคนทรงเชง หรือ ทรงอ่ะ ตลอห้าเจ็ดตลอห้าเจ็ดเดี๋ยวเองก็ไปใส่ปักข้าวหรือก็เป็นตลอเราใส่เบรกใส่อะไรเนาะเออก็เป็นตลอห้าเจ็ดหรือจะเป็นทรงเชงแต่ว่าผมอยากห้าสามเออทุกคนแต่ว่าผมก็ต้องเลือกเครื่องมาทำใหม่หมดนะเพราะในเครื่องมันก็ข้อเหวี่ยงผมไปแล้วนะผมการไม่ค่อยดีแล้วก็ต้องรื้อผ่าเครื่องแหละเออเอาง่ายๆผ่าเครื่องผ่าเครื่องกันนะ <laughs> ผ่าเครื่องเปลี่ยนข้อวงข้อเหวี่ยงใหม่หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวให้ร้อยยี่สิบห้าเซตก่อนเดี๋ยวค่อยทำนะครับผมก็มา test ท่อดูก็เป็นท่อทรงเดิมใครสนใจก็ทักไปได้ที่เพจเจมเรสซิ่งนะครับผมเดี๋ยวพี่ขึ้นตรงนี้นะครับผมหรือว่าจะทักกับพี่ก็ได้แต่ของมันต้องรอผมบอกไว้ก่อนไปสั่งช่วงเขามีของเลยก็จะได้เลยนะครับผมมันเป็นบางช่วงบางคนบอกว่าทำไมผมสั่งตอนนี้ปุ๊บได้เลยได้เลยอะไรเงี้ยคือบางช่วงของมันมาไงแล้วคุณไม่สั่งถูกจังหวะมันก็ได้ของเร็วนะครับผมแต่ว่า บางช่วงของหมดก็ต้องรอของนะครับผมรอผลิตนั่นแหละนะครับผมโอเคก็เหมือนก็สั่งเสื้อผมอ่ะใครสนใจอยากสั่งเสื้อก็สั่งได้นะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe แล้วอย่าลืม add ไปเล่นเกมด้วย แอดห้าห้าฟรีฟ้าเกมนะครับผมอย่าลืม add เข้าไปเล่นเกมกันเยอะๆนะครับผมไอ้เชี่ยคนแม่งออกเกินพิกัดว่ะ ไอ้อ่ำแล้วเอาไปซัดบ่อยโพดวะ
โอ้มัน
ไอ้อ่ำเอาไปทิปบ่อยโพด
หลายปีแล้วเว้ย
เออพี่ก็ไม่ค่อยนะครับจนมากมีแต่อ่ำครับเลยรถคันนี้นะครับโอเคไปเจอที่ไหนบ๊ายบาย see you again tomorrow goodbye เจอกันทุกคน